ยยงสวัสดีครับ วันนี้นี่ผมกับพี่จะมาทำขามปลอมนะครับ
ขำปอมนี่เป็นอาหารของของอะไรคะ
ของไทยใหญ่ครับ
อ่าเป็นอาหารของไทยใหญ่เนาะก็จะทำง่ายๆเนาะโดยใช้อะไรบ้างนะนี่
ใช่ครับ ใช้มะละกอกับแป้งแล้วก็ใส่น้ำลงไป แล้วก็เอาคนๆครับ
อ่า คนให้เข้าๆกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะนำไปทำอะไรนะ
นำไปทอดแล้วครับ
เอาไปทอดเนาะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าขานปอง
ใช่ครับ แต่ว่าต้องใช้น้ำมันเยอะมากเลยครับ
เป็นอาหาร ต้องใช้น้ำมันเยอะเนาะเป็นอาหารของ ไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
ไทยใหญ่ ใช่ครับ
อ่ามาเดี๋ยวเรามาดูนะว่า พี่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ ขำป้องนะคะเป็นอาหารไทยใหญ่นะ ต้องให้น้ำมันร้อนๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น้ำมันร้อนๆก่อนนะ ขำป้อง เราสามารถแบบ นำมาทำเป็นของกินก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
กินเล่นๆก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็นำไปทำ
แล้วก็สามารถเอา
เป็นอาหารก็ได้ใช่ไหม
เอาไปจิ้มเป็นน้ำพริกก็ได้ด้วยครับ
อ่าจิ้มเป็นจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอาหารของไทยใหญ่
ไทยใหญ่ครับ
ต้องรอให้น้ำมันร้อนๆก่อนเนาะ
ใช่ครับใจใจเย็นครับ
อืมต้องใจเย็นๆด้วยนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนี่เวลาเราทอดนี่มันจะ ติดกระทะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะดูสองพี่น้องนะคะทำอาหารไทยใหญ่ในวันนี้นะ
น้ำมันเริ่มดังๆนิดๆหน่อยๆนะครับ
น้ำมันเริ่มร้อนละ
ใช่ครับ
ปกตินี่ผมชอบทำอาหารอะไรมากนะ
เริ่มที่จะได้แล้วครับ ผมนี่ชอบทำข้าวผัดกินครับ
ข้าวผัดกินเนาะ
ใช่ครับ
อืมผมนี่ ทำแบบง่ายๆเนาะแต่วันนี้มาทำอาหารไทยใหญ่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
คนคนปรุงนี่เป็นพี่ผมครับ
อ่าพี่เป็นคนปรุงเลยเสร็จแล้วก็จะนำมา
ทอด
ทอดเนาะ
ใช่ครับ
พอดีไม่ได้ให้ เอฟ ซี ดูตอนที่
ทอด
ทำทำการปรุงเนาะแต่อันนี้คือจะมานำมาทอดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะขำปอง
ใช่ครับ
ขำปองขำปองนี่ก็เป็นภาษาไทยใหญ่เนาะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่นี่เขาไม่ค่อยนิยมทานสักเท่าไหร่ครับ
ทำไมอ่ะ
ที่นี่นี่เขาไม่ทำกันครับ
อ๋อเออใช่ถ้าเป็นบนดอยนี่เป็นคนบนดอยนี่เขาไม่ค่อยกินกันเนาะใช่ไหมเป็นม้งอะไรนี่เขาไม่ทำกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นอาหารไทยใหญ่นะพอดีลูกสาวกับลูกชายอยากทำนะคะ ต้องให้น้ำมันร้อนๆเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี่น่ากินมากเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาทำนี่ ไม่ให้ติดกันเนาะ
ใช่ครับ
ต้องรอแป๊บหนึ่งให้
ร้อนก่อนครับ
ให้มันร้อนแล้วก็ให้มัน จับตัวเป็น เป็นก้อนๆใช่ไหมคะพี่ ใช่ไหม พี่ไม่ตอบเลย น้องพูดคนเดียว
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ต้องให้เขาจับเป็นก้อนก่อนเนาะเราถึงจะ อ่า คนแล้วก็กลับ ด้านนะคะถ้าไม่งั้นคือเดี๋ยวมันจะ
สีด้านในนี่น่ากินมากเลยครับ
อ่าสีด้านในน่ากินมากเลยอ่าค่อยกลับด้านกันนะคะ
น่ากินมากเลยครับ น้ำมันก็กระเด็นนิดๆหน่อยๆครับ
น้ำมันก็กระเด็นนิดๆหน่อยๆแล้วนะ
ครับ
เราต้องกลับด้วยนะคะถ้าไม่กลับเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ
แล้วก็มันก็จะติดด้วย
อ่าเดี๋ยวมันก็จะติดอันนี้ไม่ไม่น่าจะติดละเพราะว่าได้พักหนึ่งละ
นะครับ
ขำปองเนาะ
นะครับ
ปกตินี่ถ้าเป็นม้งนี่เขาไม่ทำกันเนาะ
ใช่ครับ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยใหญ่นะคะ แล้วก็คนไทยใหญ่เขาจะนิยมทำกันนะคะนี่คนม้งเขาไม่ทำนะแต่ว่า พอดี อ่าลูกๆอยากกินนะคะก็เลย
ทำครับ
ทำการขึ้นมาเนาะ
ครับ ตรงที่เราได้กินนี่เพราะพี่ปลูกมะละกอครับ
อ๋อพี่ปลูกมะละกอเนาะแล้วก็เลย ทำด้วย
ครับ อะไรครับ
ต้องมีการปรับ แก๊สเนาะ ให้มันเบาลงนะคะ
ถ้าแรงเกินนี่มันไหม้ได้ครับ
อ่าแรงเกินนี่มันจะไหม้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนแรกๆเราต้อง ใช้แก๊สแรงเนาะ
ใช่ครับ
ให้น้ำมันร้อนๆนะคะ
ครับ
หลังจาก
เรามีแก๊สมี
อ่า หลังจากที่ไม่ค่อยมันร้อนเต็มที่แล้วก็ปรับแก๊สนะคะ
ใช่ครับ
ลง อันนี้เริ่มจะได้ที่หรือยังพี่
เริ่มที่จะได้แล้วครับ
อ่าเริ่มจะได้ที่แล้วนะ
สีสันนี่น่ากินมากเลยครับ
สีสันน่ากินนะ อันนี้สุกสุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้วครับ
อ่าสุกแล้ว
เดี๋ยวจะกินโชว์ให้ เอฟ ซี ดูครับ
อ่าเดี๋ยวจะกินโชว์ให้ เอฟ ซี ดูด้วย
นะครับ
อาหารไทยใหญ่ขำปองอ่า อันนี้พอดีพี่สาวไป อยู่กับพี่น้องเนาะที่เป็นไทยใหญ่ ก็เลยทำเป็นใช่ไหม แล้วก็พี่ก็มาทำให้ ผมกินด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะทำรอบต่อไปเลยนะคะ
ทอดน้อยๆนิดหนึ่งครับ ถ้าทอดเยอะกว่านี้
เดี๋ยวมันจะติดกันเนาะ
ใช่ครับ
ต้องเอาเขา
ทอดนิดๆหน่อย
แล้วก็ไม่ต้องให้มันติดกันด้วยใช่ไหม
ๆใช่ครับ
ถ้ามันติดกันนี่
เอาออกก็ยากอยู่ครับ
เอาออกจะยากเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าแม่ไม่เคยทำให้เรากินเลย
เออใช่คุณแม่ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าเป็นอาหารไทยใหญ่คุณแม่ไม่รู้จักทำคุณแม่ทำกับข้าวที่เป็น ของคน
บนดอย
ม้งอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยครับ
เออกลิ่นหอมมากด้วยนะคะ
เริ่มที่จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดเนาะยังเหลือเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เหลือเยอะประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวนะโอ้ก็ต้องทำอีกหลายๆรอบอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวก็ทำให้มันเสร็จๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็อาจจะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยว ทำหลายๆรอบก่อนให้มัน
ได้
ได้เยอะๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมากินด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ว่าอาหารไทยใหญ่เนี่ยมันจะ อร่อยไหมนะครับ
ตอนนั้นนี่พี่ทำให้ผมกินนี่มันอร่อยมากเลยครับ
อืมอร่อย อันนี้ก็เป็นอาหารไทยใหญ่นะซึ่ง ปกติก็พื้นที่ที่พวกเราอยู่ก็คือจะมีคนไทยใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นส่วนมากนะคะเพราะว่าที่นี่
เขาไม่ทำกัน
อืมที่นี่ถ้าเป็นอ่า ม้งอะไรเขาจะไม่ทำอาหารในลักษณะแบบนี้นะคะเขาจะ
ใช่ครับ
ทำแบบแนวต้มจืดอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
อา
ส่วน่ใหญ่นี่เขาจะทานตามส้มครับ
อ่าทำตำส้มแล้วก็ต้มจืดอะไรเป็นประมาณนี้เนาะแต่ว่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอาหารไทยใหญ่นะคะ
ตรงที่พี่ผมรู้นี่พี่ผมไปอยู่กับไทยใหญ่ครับ
อืมใช่พี่ไปอยู่กับไทยใหญ่พี่ไปเรียนหนังสือในเมืองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ก็มี
เรียนที่มูลนิธิ
เพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ที่มูลนิธิ
มูลนิธิ
แล้วเขาก็สอนให้ทำอาหารไทยใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้
เยอะมาก
ถ้าสุกก็คือต้องให้สีเหลืองๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
สีเหลือง
แล้วก็เขียวนิดหน่อย
ๆอ้าว ให้มันสีเหลืองๆก่อนเนาะถึงจะ
ใช่ครับ
อันนี้
ดูนี่มันกรอบมากเลยครับ
อืมดูน่ารับประทานนะคะแล้วก็กรอบมากด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับ ขามปลอมของเรานะครับ เพราะเราเพราะพี่ของเราทำนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มที่แม่ทำด้วยครับ
น้ำจิ้มที่แม่ทำด้วย
เพราะพี่เป็นคนบอกให้แม่ทำด้วยครับ
อืมแล้วก็มีขำปองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าให้ เอฟ ซี กินด้วยหนึ่งชิ้น จิ้มด้วยแล้วผมกินด้วย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
ครับ
ขำปองนี่ถ้าเราจะกินแบบเป็นอาหารบ้านก็ได้นะคะหรือว่าเราจะ
กินเล่นๆก็ได้
กินเล่นๆก็ได้หรือว่ากินกับข้าวเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
เป็นอาหารไทยใหญ่
ใช่ครับ
ปกตินี่ผมจะได้กินแบบนี้บ่อยไหมครับ
ไม่ค่อยบ่อยครับ
ไม่ค่อยบ่อยเนาะต้องให้พี่สาวทำเนาะ
ครับ ครับ
ถึงจะได้กิน
ตอนที่พี่สาวมานี่ได้กินครับ
อ่าพี่สาวมานี่ได้กินเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเอาจิ้มกับน้ำจิ้มนี่อร่อยมากเลยครับ
อ่าเอาน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้ม สามรสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเราต้องจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะมันจะได้อร่อยเนาะ
ใช่ครับ
เอาจิ้มด้วยเอาจิ้มเลย อืมอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากเลยครับ
อืมอร่อยมากเลยเนาะ วันนี้พี่สาวก็ทำ อ่า ขำปองอาหารไทยใหญ่ให้กินแล้วใช่ไหมครับ
เยอะอยู่ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปอะไรนะ
ไปเจอ ต่อที่ใหม่ๆครับ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิป
ต่อต่อไปครับ
ต่อๆไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ